เมื่อพวกเขาทั้งคู่ได้ตื่นขึ้นและพบว่าพวกเขานั้นยังลอยอยู่กลางทะเล เฮ้ยคุณอาร์ต เฮ้ยคุณอาร์ตตื่น ตื่นคุณอาร์ต
ว่าอะไร อ้าว
พวกเรากลับมาอยู่บนเรืออีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนหิวหิวหิว นี่พวกเรา อยู่กลางทะเลเหรอเนี่ย บ้านะ
อ้าว
บ้านะนี่คุณรู้ไหมว่าระหว่างที่พวกเราหลับไปเนี่ยผมฝันนะคุณอาร์ต
เออ คุณฝันว่าอะไรไหนคุณพูดดี
อุ้ย ผมฝันว่าผมเนี่ยไปอยู่บนบกเว้ย
อ่า
นั่งก่อนคุณอาร์ตนั่งก่อนเมื่อย
นั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะเราคุยกัน
คือผมฝันว่าผมนั้นเนี่ยไปอยู่บนบก
อ่า
แล้วก็แบบ
เออ
ไปแบบเหมือนขี่ยานลงไประเบิดตู้มนะฮะ
เออ
แล้วไปอยู่บนแบบบนโลกที่มีหุ่นยนต์มากมายไปแบบสร้างอุปกรณ์ต่างๆนานาหรือว่าแบบตามเก็บอุกกาบาตอะไรแบบนี้เต็มไปหมดเลย
อ่า เออผมฝันเหมือนคุณเป๊ะเลย
เหมือนกันเลยเหรอแล้วเอาสุดท้ายคือเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยเราอยู่บนแพเหรอเนี่ย
เออ ที่ผ่านมามันคือความฝันคุณไม่เคยไปไหนแต่คุณอยู่ที่เดิม
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยแล้วนี่คือโอ้โห ความจำผมค่อนข้างเลอะเลือนว่ะคุณอาร์ตไอ้พวกนี้มันคืออะไรเนี่ยฮะไอ้ที่เราอยู่เนี่ย
<laughs> ดูดิ มันคือรังผึ้งไงผึ้ง
อ๋อเก็บ
ผึ้ง
ก่อนเก็บก่อนผมพอจะนึกออกแล้วคุณอาร์ต
อ่ะคุณนึกอะไรออกอีก
ไอ้พวกนี้มันชื่อบ๊อบบี้
เออ
บ๊อบบี้ใช่ใช่บ๊อบบี้ แล้ว
นี่คุณหลับไปแบบความจำคุณเสื่อมไปด้วยนะนอนนานจัด
มีน้องไก่คุณอาร์ตมีน้องไก่
อ่า
เขาจะให้ไข่เราใช่ไหมเป็นอาหารอ๋อ
เออแล้วก็มีน้องแพะน้องแกะอยู่ข้างบนเห็นไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน อ๋อนี่ลามาอีกตัวหนึ่งคุณอาร์ต
อ่ามีลามุงลามะอีกไง
เอาไว้เก็บขนเพื่อมาทำสิ่งต่างๆโอเคโอเคผมพอจะนึกเชือกอะไรเนี่ยคุณอาร์ตเชือกอะไรเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
มันคือ zipline ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วว่าเออว่า
บ้านะ นี่มัน
ยังไงที่
เฮ้ยเปียโน
เฮ้ย เล่นเปียโนอ่ะเปียโนเฉย
เดี๋ยว ผมไม่ได้สัมผัสกับมันนานมากไหนดูสิเราทำอะไรกับมันได้บ้างเนี่ยฮะ โอ้ยเล่นผิด
ไงนอนไปยาวตื่นมายังพยายามมาเล่นเปียโนอีกเหรอ
เฮ้ย เพลงคุ้นๆคุณอาร์ต หุยผมว่านะความจำผมเริ่มกลับมาแล้วคุณอาร์ต
เอาว่ะ ทำไม
เราไปเดินแบบสำรวจรอบๆก่อนสิว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะตอนนี้เพื่อทบทวนความจำของพวกเรานี่คือพื้นที่ของ
อ่า
engine ของเราใช่ไหมคุณอาร์ตเขา
ใช
สามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้
่ อันนี้เป็นที่ชาร์จครับคุณเฮเวลานั้นเรามีแบตเตอรี่เราสามารถมาชาร์จได้โดยการที่เครื่องชาร์จเนี่ยมันจะทำการใช้น้ำมัน
โอ้ อย่างนี้นี่เองแล้วก็ตรงนี้ถ้าสมมุติเราลงมาข้างล่างนี่เป็นโซนเครื่องยนต์ของพวกเราใช่ไหม
นะ อ่า ใช่
นี่เป็นถังสีอะผมเริ่มจำได้แล้วตรงฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นฟาร์มไม้นะ
อ่า เออ
แล้วก็มีวัสดุต่างๆนานามากมายกล่องเก็บของที่เยอะแยะมากมายมหาศาลรวมถึงพื้นที่ในการทำครัวของพวกเรานะ
เออ เออ สมอ ใช่สมอถอนมือด้วย
ไอ้เนี่ยนี่อะไรคุณอาร์ตเนี่ย
มันเป็นเครื่องดูดน้ำเอามากรองน้ำนะคุณทีเฮ้ยนก
เฮ้ย
บุก
มันกำลังฆ่าบ๊อบบี้ของเราคุณอาร์ต แกฆ่าบ๊อบบี้อย่างนั้นเหรอ
เออหู
มื้อนี้เราก็มีแบบอาหารกินไปอีกมื้อหนึ่งคุณอาร์ตจะว่าไปนะคุณอาร์ตตอนระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังฝันไว้คุณอาร์ต
<laughs> ครับผม อ่า
คือ เหมือนมีแบบคนมากระซิบข้างหูในฝัน
เฮ้ยมีกระติบด้วยเหรอ
เขาบอกผมว่าแบบเฮ้ย เรือเราเนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้นะอะไรประมาณนี้ครับคุณอาร์ต
อืม บ้านะคุณหลอกผมหรือเปล่าความฝันมันก็แค่ความฝันหรือเปล่าบางทีอะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมว่าเดี๋ยวลองสักหน่อยดีกว่าเริ่มจากแบบ ห้องคนขับของเราเลยห้องกัปตันของเราเนี่ยผมคิดว่าถ้าสมมติเราเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะดูสวยอลังการงานสร้างมากขึ้นก็ได้การ
อ่ะ อ่า
replace ด้วย solid wood คุณอาร์ต เฮ้ยคุณอาร์ตไอ้นกมันมาอีกแล้ว
Solid Wood ว่า อีกแล้วเหรอ
อีแน่เอาปิวตกเรือไปเลย
นี่ไง
เดี๋ยวก่อน
เออ
ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นบอกว่าเราเนี่ยต้องการไม้ทั้งหมด6ชิ้นคุณอาร์ตเดี๋ยวผมมาเปิดคลังของเราก่อนนี่ระหว่างนี้คุณเคลียร์ของในตัวนะและเก็บอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่อยู่แบบว่าเรือของเราเนี่ยต้องบอกว่าแพของเราเนี่ยได้เก็บเกี่ยวมาทั้งหมดเนี่ยคุณนี่กวาดไปให้เกลี้ยงเลยคุณอาร์ตรอบๆตัวเนี่ย
หกชิ้น อ่ะ ได้เลย
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเคลียร์ของในตัวก่อนแป๊บหนึ่งเฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไงเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณดู
ทำอะไรเนี่ย
ประตูใหม่ของเรานี่หลังจากการอัปเกรดไหนลอง เฮ้ยโอ้โหคุณ
โอ้โหเอาโหเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ดูนี่ กำแพงหน้าตรงหน้าต่างนี่บอกเลยว่ามาอย่างเท่มีความหรูหราไฮโซเพิ่มขึ้นมาคุณอาร์ต
แล้วคุณอัปเกรดไงวะเนี่ย
คือผมเนี่ยกดไปที่ค้อนแล้วมันจะมีให้เลือกนะฮะว่าเรานั้นเนี่ยจะทำการ
ฮะ อ่า
replace ด้วย solid wood นะฮะก็คือเป็นไม้ที่แบบว่าเป็นก้อนไม้ชั้นดีเว้ย
อ่ะ อ่าฮะ
นี่คุณดูคุณเดี๋ยวผมขอดูจากข้างนอกหน่อยดิ อุ้ยดูเรียบหรูไฮโซขึ้นคุณอาร์ตเฮ้ยพื้นสวยขึ้นเยอะเลยคุณอาร์ตเดี๋ยวแบบว่าพื้นเนี่ยมันดูได้ถูกเติมเต็มพอมันถูกเติมเต็มเนี่ยเราก็สามารถเหยียบย่างได้อย่างแบบมั่นคงเฮ้ยนี่ห้องกัปตันของเราจะสวยหรูไฮโซขนาดนี้เลยงั้นหรือนี่ระเบียง
เออ อ่ะ เออ ลุกขึ้น โอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
โอ้คุณอาร์ตบันไดอะ บ้านะ
โอ้
คุณอาร์ตบันไดโคตรหรูผมบอกเลยอุ้ยคุณอาร์ตดูดิ
โอ้โห
การตกแต่งแล้วเอ้าเดี๋ยวนะอันที่ทาสีไปแล้วอัปเกรดคือสีหายเลยว่ะคุณอาร์ต
เฮ้ย เอา
อุ้ยบันไดอันนี้ก็ได้เหรอเนี่ยคุณเนี่ยไปขนไม้มาเลยเราเนี่ยจะทำการอัปเกรดห้องนอนของเรานะแล้วรู้สึกว่าเราจะทาสีใหม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวลองดูอัปเกรดหน้าต่างก่อนเลยละกันนี่
ไป อาพื้น
เดี๋
อะไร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 
ยวนะ เมื่อกี้ผมอัปเกรดไปแล้วก็
อะไรอะไร
อ๋อใช่หัวปลาหายไปเว้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยหัวปะ
แล้วก็ภาพวาดมันเก็บกลับเข้ามามันเก็บกลับเข้ามาเดี๋ยววางเข้าไปใหม่ก่อน
อ๋อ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 
ปึ๊บ
อ๋อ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 
กลับมาสวยเหมือนเดิม
ตกใจนึกว่าหายไปเลย
เฮ้ยคุณอาร์ตเสียงไอ้หลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หลามไม่ได้เจอกันนานเลยเนี่ย
นี่แหละออกไป เดี๋ยวนะเรือแหว่งไปแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมแล้วกันเอาไว้ก่อนแล้วทำไมพออัปเกรดแล้วผมแปะหัวฉลามกลับไปไม่ได้วะเนี่ย
<chuckles>
เสียงอะไรวะคุณอาร์ต
เฮ้ย ของผมเต็มของผมเต็ม
อ๋อค่อยๆเก็บแล้วกันคุณอาร์ตนี่ผมเอาหัวฉลามมาไว้ตรงนี้แทนแล้วก็ปักหัวมันไว้ตรงนี้แหละอึ๊บ
เก็บของ
เรียบร้อย
คุณมานี่หน่อยดิมานี่ก่อนคุณดูในมือผมดิ
เฮ้ยคุณอาร์ตคุณได้อะไรมา
ไม่รู้ผมเก็บของตรงเนี้ยแล้วผมก็ได้มาสองกล่องอ่ะ
เฮ้ยบ้าน่ะไหน มีให้ผมไหมมีให้ผมสักกล่องไหมไหนดูซินี่อะไรเนี่ยแล้วใช้งานอ๋อ เฮ้ย คุณได้เรียนรู้แฟลกนะฮะหรือว่าธงคุณลองที่คุณลองแบบแกะแควกแควกออกมาดิ
ว่าไงเป็นไง อ่ะผมแกะอยู่คุณนี้ดู
ไหนดูสิ
โอ้ยผมได้ถังขยะว่ะ
ถังขยะอ๋อ เฮ้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะปัญหาของเราเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าแบบว่าจะเอาอุปกรณ์บางอย่างที่เราไม่ใช้ทิ้งไว้ไหนเว้ยต้องบอกว่าจะไม่มีการทิ้งขยะลงทะเลอีกต่อไปคุณอาร์ตไหนดูสิ
เออ
ถังขยะอยู่ไหนวะ หาไม่เจอว่ะคุณอาร์ตผมมาเจอธงแล้วคุณอาร์ตผมเจอธงแล้วผมลอง
นั่นเลยดิ
craft สักหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีอุปกรณ์ที่แบบสามารถ craft ได้พอดีเลย นี่ เอาละเอาธงตั้งไว้ไหนดิไว้ข้างไอ้นี่เลยแล้วกันไว้ข้างกับไอ้นี่นี่ตรงนี้ด้านบนตรงนี้วางไว้ตรงนี้ปัก เฮ้ยคุณอาร์ต
เป็นไง
ธงผู้รอดชีวิตเราเนี่ยมีสัญลักษณ์นะฮะของผู้รอดชีวิตอยู่ถ้าคุณจำได้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบตะขอเป็นธงผสมผสานกับตัวดีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าไงหรือว่าผมรู้แล้วลืมไปแล้วก็ไม่รู้นะ คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณอาร์ต
เป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวของพวกเราไง
อ๋อใช่มันคือสัญลักษณ์ของครอบครัวของเรานะแล้วจะว่าไปไอ้ถังขยะเนี่ยมันอยู่ไหนวะคุณอาร์ตผมหาถังขยะคุณไม่เจอวะคุณอาร์ตหรือว่ามันจะต้องไปดูในโต๊ะ
เออ
craft อะไรพวกนี้ป่ะเฮ้ยคุณอาร์ต
ว่าไงครับ
ในโต๊ะ craft มันมีอุปกรณ์บางอย่างให้เราเรียนว่ะมันคือ Engine Control เขาบอกว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะสามารถ control นะ Engine ทั้งหมดได้ที่จุดจุดเดียวเว้ย
อ้าวเฮ้ยแจมดิ
ผมกดเรียนเลย ผมกดเรียนมันทันทีเลยนะเพราะว่าเจ้าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรามากๆนะฮะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้แบบ
อืม
เปิดเครื่องไงเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องเดินพร้อมกัน6เครื่องโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบไปเดินเปิดทีละเครื่องแบบแต่ก่อนนะแต่
เฮ้ยเนี่ยทัดแคนผมเจอแล้ว
ไหนวะคุณอาร์ต
มันอยู่ตรงออเทอร์ด้านล่างสุด
ในเมื่อคุณเจอแล้วคุณสร้างมันดิคุณช่วยสร้างถังขยะให้ผมนะผมว่าผมต้องการถังขยะเป็นอย่างมากเอางี้คุณอาร์ตถังขยะเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเอามาวางไว้ในห้องกัปตันก็แล้วกันนะข้างโต๊ะตรงนี้เผื่อว่าแบบว่ามีอะไรจะทิ้งเราก็ทิ้งใส่ถังขยะข้างโต๊ะตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะ
ว่าไง ว่าไง
พื้นตรงนี้มันเรียงไม่เหมือนชาวบ้านนะคุณอาร์ตเอาล่ะไหนดูซิถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยลองทิ้งขยะไปนะผมจะลองทิ้งไอ้นี่สักอันหนึ่งก็แล้วกันปุ๊บ แล้วก็กด หุยหายไปเลยคือสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะทิ้งอะไรนะคุณอาร์ตมันจะมีให้เราเนี่ยเอาไปใส่นะทั้งหมด8ช่องเราก็โยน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 เสร็จแล้วก็กดถังขยะอีกทีหนึ่งนะเพื่อทำการแบบ
ทิ้ง
รีไซเคิลมันให้หายออกจากโลกนี้ไปเอาล่ะคุณอาร์ตเราเนี่ยมาอัปเกรดห้องของเรากันเอาคุณอัปเกรดเสร็จแล้วเหรอ
อ่า เฮ้ยคนมันไว
นี่ เสาดิเสาก็อัปเกรดได้นะคุณอาร์ตตรงนี้เนี่ยฝั่งโน้ฝั่งนี้เนี่ยคุณอาร์ตอ่ะอัปเกรดไปให้หมดแล้วนี่อะไรวะเนี่ยอะโจเฮ้ย
เออ เออเอาเข้าไป เฮ้ย
ลืมไปว่าแขวนกล่องเก็บของไว้ กระเด็นกระดอนหายเกลี้ยงเลยไม่เป็นไรคุณอาร์ต
เวน เวนกรรม
เดี๋ยวเราค่อยเก็บมาแขวนใหม่ก็แล้วกันนะเอาละคุณอาร์ตหลังจากที่เราเนี่ยทำการอัปเกรดห้องของเราใหม่นะไหนดูซิสวยขึ้นไหม
ไม่
ชึบ
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
รู้สึกถึงความหรูหราไฮโซถึงแม้ว่ามันจะแบบว่าไม่เต็มที่ก็ตามนะผมว่านะตรงนี้นี่ ระเบียงตรงนี้เนี่ยผมขออัปเกรดสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันตรงนี้ไม่ต้องนะคุณอาร์ตตรงบันไดเนี่ยปล่อยให้เป็นเชือกไว้เพื่อความแบบคลาสสิกนะนี่ตรงนี้
อ่า อ่าเป็นความคลาสสิก
นี่ ให้มันดูรู้สึกถึงความแบบว่าแบบ
เออ
หรูอ่ะนี่คุณบานเนี่ยตรงนี้เนี่ยเอาให้ทั่วเลยชั้นบนสุดเนี่ยมันจะต้องหรูหราที่สุดเพราะว่ามันมองเห็นชัดมากที่สุดเว้ยคุณอาร์ตเป็นไง
เออ จัดไปเด
รู้สึกสวยไหม
จัดไปเด
พื้นด้วยคุณอาร์ตปูพื้นไปด้วยอุ้ย
เฮ้ยบัน ดุงบันไดบันดุงบันไดก็ด้วย
ไม้ผมหมดว่ะคุณอาร์ตไม้หมดแล้วเอาล่ะคุณอาร์ตหลังจากที่เราเนี่ยได้สัมผัสถึงความหรูหราไฮโซไปนะอีกเรื่องหนึ่งเว้ยคือ เราเนี่ยอัปเกรดมาใหม่มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าแบบสีสันไงเราจะต้องมีการแบบว่า
เออ อ่า อ่า
แต่งเติมสีสันเพิ่มขึ้นไปถ้าสมมุติว่าอันนี้สีเขียวสีเขียวประสานกับสีส้มไม่เอา สีเขียวขาวแล้วประสานเป็นแบบว่าลายเป็นลายคลื่นลายเอ้ย
อ่า
ลายตรงดีกว่าลายตรงเอ้ยเป็นลายม้าลายเอ้ยโอ้คุณอาร์ต
ว่าไง
ผมบอกเลยว่าแป๋นแหลนแป๋นแหลนมากเดี๋ยวผมลองท้าให้คุณดู
เป็นแหละ
อ่ะ 1 2 3ปิ๊ช
ไหนดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเท่เกิน
ผมว่ามันไม่สวยอะเราสามารถเอาออกได้ไหมอะ มันไม่มีให้เอาออก <laughs> คุณอาร์ตถ้ามันทาไปแล้วมันเอาออกไม่ได้นะเราไปทาสีห้องนอนของเราดีกว่าคุณอาร์ตผมนะเนี่ยอยากเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยเดี๋ยว คุณสามารถทาแค่ฝั่งเดียวได้ไม่ใช่หรอ
คุณดูนี่คุณดูนี่คุณอาร์ตมันมีอย่างหนึ่งเว้ยที่ผมแบบเพิ่งค้นพบเมื่อตะกี้นี้เลยคุณดูนะคุณดูที่กล่องเก็บของนะเว้ย
อ่า อ่า เออ เฮ้ย
เฮ้ยกล่องเก็บของเปลี่ยนสี
สี สีแดงเท่เก
บ้านะเปลี่ยนสีกล่องเก็บของได้อย่างนั้นเหรอนี่ถือว่าแต่มันใส่ลายไม่ได้นะรู้สึกว่ามันจะใส่ได้2สีแหละแต่มันทำลายไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพื้นห้องสีอะไรดีคุณอาร์ตหรือว่าเราจะเน้นที่กำแพงดีคืออย่างที่คุณอาร์ตบอกมาเนี่ยคือเรานั้นสามารถทาสีฝั่งเดียวได้อะผมเนี่ยจะแบบว่าสร้างเป็นวอลเปเปอร์เลยถ้าสมมุติวอลเปเปอร์แล้วก็นะเราอาจจะเน้นเป็นสีแบบโทนพาสเทล
ิน อ่า
พาสเทลแบบว่าเพิ่มความสุขสว่างให้แก่ห้องของเราฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาเป็นสีนี้เฮ้ยได้อยู่สีนี้เราจะทาแค่ด้านเดียวนะคือด้านในนี่คุณอาร์ตสีนี้สวยไหม
เออมันทาแค่ด้านในจริงนะด้านนอกไม่มีสีเลยเออ
ได้ไหม ถือว่าสีนี้สวยอยู่นะครับสวยเหรอวะทำไมผมรู้สึกมันปะแลมปะแลมอยู่เหมือนกันนะก็ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวมันก็เป็นสีฟ้าๆไงทำไมอะสบายตาไง
มันคือศิลปะคือเราต้องอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่า
เออ
มีหลายๆสีนิดนึงเพื่อแบบว่าสร้าง แรงกระตุ้นเนี่ยแรงกระตุ้น
อ่า
ทำไมเทคนิคทางศิลปะของพวกเรามันแบบว่ามันไม่ค่อยสวยเลยยังไงไม่รู้ว่าคุณอาร์ตผมว่านะผมเปลี่ยนสีด้านบนเนี่ยเป็นสีนี้ดีกว่าสีแดงว่าสีแดงแบบอมน้ำตาเนี่ยให้มันแบบดูแบบว่าเป็นสีเหมือนการที่เราเนี่ยออกล่าเอาเลือดนกเลือดฉลามมาทาเว้ยนี่ดูโหดร้ายขึ้นมาทันที
เอ้ยเออ เฮ้ยอย่างโหดเกิน
เราทาด้านเดียวพอนะด้านเดียวพอเดี๋ยวด้านในเนี่ยปล่อยเป็นไม้บ้างเพราะว่าเปลืองสี
เอ้ย เอาล่วง
ไม่เป็นไรผมนี่จงใจลงมา เอาล่ะผมว่านะมาถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานั้นเนี่ยจะต้องออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งเว้ยคุณอาร์ตเพราะว่าเรานั้นเนี่ยขาดไทเทเนียมเยอะมาก
ครับผม อืมฮึ
ผมเนี่ยเอาสมอขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณนั้นเนี่ยไปควบคุมแบบว่าทิศทางลมเลยเดี๋ยวนะปกติเราแบบยังใช้อยู่ไหมหรือว่าเราใช้พลังงาน engine กันแล้ววะ
ผมใช้พลังงาน engine แล้วคุณก็คอยขับแบบ
อ๋อ
หมุนซ้ายหมุนขวาเรือไง
เกือบลืมไปแล้วเนี่ยดูซิเราจะไปทิศไหนกันดีล่ะเนี่ยฮะ
เออคุณดูดิ
<laughs> ลืมแล้วเนี่ยฮะเราต้องขับยังไงวะเนี่ยกด R เพื่อหมุนโอเคโอเค
ตายแล้ว
เราจะไปกันที่เกาะที่มีแสงสว่างมากที่สุดนะฮะเป็นเกาะสีเขียวเดี๋ยวนะสีเขียวนี่คือเกาะแบบสำคัญหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจว่าคนนี้
คือตอนนี้ปัญหาของเราเนี่ยนะ เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรเกาะสีเขียวอย่างนั้นเหรอ
ครับ
พันกว่าเมตรอ่ะลองไปดูแล้วกันคุณอาร์ตผมจำไม่ค่อยได้นะว่าพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยมันคืออะไรนะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูก็แล้วกันเฮ้ยคุณอาร์ตคอยเช็คซิว่าน้ำเนี่ยของสิ่งมีชีวิตของเรานะเนี่ยของฟาร์มของเรานั้นมันเพียงพอหรือเปล่านะแบตเตอรี่เนี่ยมันหมดหรือยังนะ
อืม โอ้ผมไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยตอนนี้แบตเตอรี่เต็มส่วนน้ำเนี่ยมาจากเครื่องกรองน้ำมันเติมมาตลอดแบบอัตโนมัติไม่อัตโนมือเว้ย
อ๋อ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราไหนดูซิผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยแบบว่าเกิดหายนะเกิดขึ้นจนแบบฟาร์มสัตว์ของเราเนี่ยเกือบตายกันหมดเพราะเราลืมแบบเปลี่ยนแบตนะ
ใช่อะดิ
แต่คราวนี้เราไม่ลืมแล้วนะ
แน่นอน
เอาละเป้าหมายของเราคือตรงไปด้านหน้าเรื่อยๆเราจะตามหาเกาะที่อยู่ใกล้ที่สุดในบริเวณนี้สักหน่อยนะเพื่อที่จะหาบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการอย่างเช่นไทเทเนียม
ครับผม อืม
ผมหวังว่าจะเจอในเร็ววันนะคุณอาร์ตเฮ้ยคุณดูที่หลังเรือของเราหลังแพเรา
หลังแพอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยผมเห็นน้องๆไอ้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ออกไป ไอ้หลามออกไป คุณอาร์ตผมเห็นปลาโลมา
ไหน ว่าไง อยู่ไหน
เมื่อกี้มันว่ายอยู่หลังเรือ
หลังเรือเลยเหรอ
มันกระโดดบุ๋มบุ๋มเลยมันกระโดดมา3ตัวเมื่อกี้
บ้านะไม่ทันเห็นนั่นไงเจอแล้วอยู่ในน้ำ
ไหนนั่นมันฉลาม
สามตัวนะ
ไหนคุณนั่นใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละคุณอาร์ตนี่ไปดูชัดๆไปดูชัดๆจุ๊บโอ้ยอุ้ยอุ้ยนอนนอน
ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้
ไหนนอนอ่ะนอนนี่นี่นี่น้องอยู่ใต้น้ำคือเราสามารถแบบดำลงไปหาน้องได้ไหมคุณอาร์ต
นี่มาแล้วเฮ้ย ไม่โดนฉลามกัดเหรอพวกเราอะ
ฆ่าฉลามนี่เราคือใครคุณอาร์ตเราคือใคร
เราคือ shark hunter
ไปดับเครื่องคุณอาร์ตลงสมอเราจะลงไปเล่นกับน้อง
โอเค
เอาละมาช่วยกันดับด้วยปิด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 ลงสมอเลยคุณอาร์ตลงสมอเลย
เอาระดับเครื่องเลยละกัน ทิ้งสมอเลย
โอเคปิดเครื่องปิดเครื่องปิดเครื่องไม่ใช่อันนี้ปิดเครื่องอยู่ไหนวะปิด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  เอาแล้วตอนนี้เราปิดเครื่องหมดแล้วใช่ไหมคุณอาร์ตน้องยังอยู่ไหมนี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่เฮ้ยไอ้นี่มันฉลาม
ไหนนอนอ่ะ แล้วไหนนอนอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มันฉลามนี่
ลงไปสอยเลยละกัน
น้องว่ายอยู่ข้างผมเมื่อกี้เดี๋ยว
นี่ไงนอน
ลอยลำเออใช่ไอ้นอนเนี่ยมันพุ่งใส่พวกเราเนี่ย
นี่ไงอ้าวตายแล้วครับฉลามอ่ะ
นอนเอานอนตายไปแล้ว เฮ้ยนอน เฮ้ยเราสามารถใกล้ชิดน้องได้ด้วยอะคุณอาร์ต
แต่เราอย่าลืมนะเราหายใจในน้ำไม่ได้คุณต้องขึ้นมาบนบก
เฮ้ย เดี๋ยวผมเผลอไปแทงน้องว่ะแต่น้องไม่ดื้อไม่หืออือน้องหนีไปเลยอะ
อ้าว
เอ้า โอ้ยน้องหนีไปเลยคุณอาร์ต
นอน อ้าวคุณนี
โอ้ ย
้
ผมอยากเทสเฉยๆว่าแบบเราสามารถสัมผัสเขาได้หรือเปล่า
เอาอันนี้ไปหามันไหมแบ่
ฮะอะไร <laughs> เดี๋ยวน้องกลัวคุณอาร์ตป่ะผมว่า
<laughs>
เราออกเดินทางกันต่อเดี๋ยวน้องน่าจะกลับมาอีกผมว่านะน้องน่าจะแบบแค่ไปพักผ่อนอาจจะโดนหอกแทงแล้วตกใจไง
ตกใจขอไปดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาใหม่แล้วกันนะ
อ่ะเอาสมอขึ้นเลยคุณอาร์ตเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะเผื่อว่าจะเจอน้องฝูงใหม่ที่อาจจะไม่กลัวพวกเรานะต้องขออภัยด้วยที่ผมแบบเผลอไปแทงมันเอาล่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวเราจะแวะเกาะข้างหน้านะเหมือนว่าผมนั้นเนี่ยจะเห็นนะมีนกยักษ์อยู่ตัวหนึ่งนะ แม่
อีกแล้วเหรอ
รู้สึกคิดถึงเหลือเกินเดี๋ยวถอนขนมันมาเอาเนื้อมันมากินสักหน่อยดีกว่าคุณอาร์ตเอาล่ะคุณอาร์ตเตรียมทอดสมอใน3 2 1ลงสมอได้
เรียบร้อยลงแล้วดับเครื่องอยู่
เอาล่ะสวยเดี๋ยวผมไปเตรียมกระสุนก่อนเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะไปกำจัดเจ้านกยักษ์ข้างบนนั้นเฮ้ยจะเอ๊บเอ๊บอับมาคุณอาร์ตเราจะออกล่าเราจะออกล่าคิดถึงการล่าเหลือเกินมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ถ้ามันจะมีก็ปักเป้า มาแล้ววะ
เอาไปก่อนเลยหนึ่งดอกเรียบร้อย
มาวะ เอ้
ไหน
ย
นี่ไม่ได้โดนพี่เลยบอกเลยว่าคิดถึงแกใจจะขาดไหมพี่ยิงซะโดยดีมันเอาแล้วคุณอาร์ตมันเอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วขวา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 
ไปไหนแล้ววะ มาวะ
มาแล้วโฉบมาแบบนี้โฉบมาแบบนี้
ลง
แบบนี้เสร็จพี่เนี่ย
โดนนะโดนนะ
เอาไปเอาไปโดนไปโดน
โดนนะโดนนะ
ไอ้
โดนนะโดนนะเออ
มันใกล้ไปหน่อยวะใกล้ไปหน่อยใกล้ไปหน่อย ถอยห่างถอยห่างรอคุณอาร์ตรอจังหวะเดี๋ยวน้องลงมาแน่นอนเดี๋ยวน้องลงมาโดนเราแน่นอน
ลงมาแล้วเว้ย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ปิ้วนี่ไงเอาไปหนึ่งจึก
โดน ยังไงสิยังไงสิยังไงสิล่วงไปดี
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วคุณอาร์ตสวย
เออสักท
เอาล่ะเดี๋ยวี
โธ
เราเนี่ยไล่สำรวจเกาะนี้สักหน่อยนะหลังจากที่จัดการเจ้านกเจ้าของเกาะได้นะเฮ้ยจะว่าไปคุณอาร์ตผมเกือบลืมเลยว่าเราเนี่ยสามารถแบบหาสมบัติได้นะ
่ เออลืมเลยไอ้ที่แบบหาเหล็กอ่ะ
เนี่ยผมกำลังตามหาอยู่ไม่มีแบบสัญญาณเรดาร์โผล่ขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวอะหรือว่าเกาะนี้เพราะว่า
มันอยู่ข้างบนข้างบนหรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเกาะนี้เราเคยมาแล้วหรือเปล่าวะคุณอาร์ตเฮ้ยคุณอาร์ตผมเจอถ้ำว่ะ
เอาแล้วถ้ำ
ถ้ำนี้มีแต่เห็ดอุ้ย
อะไรคุณเฮ้ยอะไร
มีกองอยู่ข้างใน
อ้าวเอาแล้ววะ
โอ้ยได้ไม้มาเยอะมากแล้วก็อันนี้เป็น โอ้ย เฮ้ย ของซ้ำๆเดิมๆที่เราเคยได้กันมาก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้นะโอเคเหมือนที่นี่จะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะคุณอาร์ตนี่ผมเข้าถ้ำไปแป๊บเดียวออกมานี่มืดแล้วเหรอเนี่ย
อืม เออคุณไม่รู้อ่ะถ้ามันเป็นถ้ำแห่งกาลเวลาเนี่ยนะ
อู้ถ้ำกาลเวลาชัดๆเอาล่ะรีบขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าคุณอาร์ตเอาล่ะคุณอาร์ตเหมือนว่าเราเนี่ยจะเคลียร์ก่อนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็มีกล่องเก็บของซึ่งเอ้ยคุณอาร์ต
ว่าไง
ได้กล่อง decorate มาอีกอันนึงแล้วว่า ไหนแกะสิ
อ้าวคุณแก่ดิ
งกแงกงกแงกปั๊บ ธงอีกแล้วเหรอ
แรก
ธงอีกแล้วคุณอาร์ตอาชึบไหนดูซิที่นี่มีอะไรกันนะ
เฮ้ย
อันนี้ catfish deluxe เหมือนว่าจะมีแล้วมีหมดแล้วเนี่ยตรงนี้นะคุณอาร์ต ก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยขึ้นมาสำรวจเล่นๆเราได้แบบได้ธงมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ
ก็ ครับผม
ก็ถือว่าโอเคปะกับแพของเราดีกว่าเฮ้ยจุ๊บไปแล้วว้าว
อะไรวะน่ะ
โอ๊ย ขาหักคุณอาร์ตขาหัก
อืม
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนะ ปลาปักกระแป้วอ่ะคุณอาร์ต
เฮ้ย
ไม่ได้เจอมานานเลยไม่ได้เจอมานานเลยมานี่ดิมานี่ดิ
เพื่อนสีเรานี่
เก็บมาเก็บมาเอามาเอามานี่ดิเอามานี่ดิ เอามานี่ดิ ระเบิดไปยังวะเฮ้ยยังไม่ระเบิดเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรมันเฉียดหัวเอาปลาฉลามอีกเอา
อืม
หลายตัวยังวะฮะหลายตัวยังฮะเอาไอ้หลามกันแล้วกันนี่ไงฮะหาเรื่องเหรอจะเก็บของจะเก็บของบอกเลยว่าฉลามนะไม่น่าเกรงกลัวอีกต่อไป
เออ
ไอเราก็ตกใจนั่นนั่นนั่นเฉียดตูดบอกแล้วว่าไม่ได้กินพี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมไม่โดนวะเฮ้ยงงเหมือนกันทำไมฮะทำไมมีปัญหาเรื่องไงหนีไปแล้วคุณอาร์ตหนีไปแล้ว
อืม
คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณอาร์ตคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมหาคุณไม่เจออ่ะ
ผมอยู่ตรงแพ
เออผมหาแพรอยู่ตอนเนี้ยผมเดินหลงทาง
เอา ปะโท เอาล่ะคุณอาร์ตก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราเหนื่อยกันมามากแล้วนะ
จริงครับผม
โหแบบเป็นการตื่นจากฝันที่ยาวนานมากเลยนะกว่าที่เราเนี่ยจะแบบค้นพบว่าตัวเรานั้น ที่แท้จริงแล้วอยู่บนทะเลกันเหรอเนี่ยเอาล่ะและต้องบอกเลยว่านี่คือตอนพิเศษสำหรับสองสายลอยแพ เดอะซีรี่ย์ของเรานะในช่วงที่เรานั้นเนี่ยกำลังรอการอัปเดตของเนื้อเรื่องใหม่อย่างใจจดใจจ่อซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะฮะแต่บอกเลยว่าเราเนี่ยจะมาเล่นกันให้หายคิดถึงไปพลางๆก่อนกันละกันและสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครที่ชอบก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้เยอะๆไปก่อนนะบายจ้า